กรีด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 ค่ะกรีดกรีดครับ กรีดค่ะแม่6006แล้ว94สายด่วนเนาะ906 606 90โอ้ย e 6กับ e 9เนาะ94จ้ะแม่ lottery จ้า94จ้ะแม่ชอบ9จ้า ชอบ9จ้า94จ้ะแม่ ยังไงล่ะ lottery นะจ๊ะ94แล้วก็60ได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะให้ไปหน้าเฟซได้จ้ะให้ไปหน้าเฟซได้จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะแม่94จ้ะแม่ บอกแล้วใครอุดหนุนของเจนุกนะใครอุดหนุนกาแฟนะก็จะได้โชค นะคะ นี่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  และอัด60จ้าอัด06จ้า94จ้า94จ้า ได้ไหมจ้า นี่จ้านี่จ้า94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 จ้า ใครสนใจนะคะจะเข้าห้องเลยกาแฟ2 1แถม1นะคะ1แถม1ซื้อกาแฟ1แถม1ได้เข้าห้องจ้า2 1แถม ถ้า906ซื้อไม่ได้ก็606 909นะคะอันนี้แล้วแต่มันดวงเนาะเพราะว่าเห็นมีคนบอกอยู่ว่า906มันแบบเนาะ แม่จ๋าสั่งซื้อกาแฟโฉมนะคะ1แถม1แถม1เร็วๆเลยมาอุดหนุนเจนุกเลยมาอุดหนุนเจนุกเลย มาอุดหนุนเจนุกเลย อุดหนุนเจนุกเลยจ้า กาแฟโฉมจ้า กาแฟโฉมจ้าจิ้มลิงจ้าอุดหนุนเจนุกเลยจ้านะคะ ลิงก์ด้านล่างนะคะนี่เป็น สั่งซื้อกาแฟโฉมนะคะ1แถม1 289นะคะได้เข้าห้อง ฟรีนะคะใครไม่เข้าห้องก็ได้แล้วแต่นะคะ ฟังบริเยเวอร์นะคะ นี่จ้าบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าแบบ จะแบบเราจะอุดหนุนกันนะคะนี่จ้า lottery ค่ะ นี่จ้า นี่จ้ะ น้อย นี่จ้ะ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 บนล่างจ้ะบนล่างจ้ะบนล่างจ้า ชอบ9นะจ๊ะ94แล้วก็06ตัวอัดจ้า นี่จ้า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 นะคะสั่งซื้อกาแฟโฉมนะคะสั่งซื้อกาแฟโฉมได้เลยจ้ะนะจ๊ะ นะคะและนี่ให้หน้าเพจจ้ะให้หน้าเพจจริงไม่จริงให้หน้าเพจจริงไม่จริง นี่ค่ะ60ค่ะให้หน้าเพจจ้ะอย่าบอกนะบอกอย่าบอกนะคะว่าไม่ได้ให้หน้าเพจแล้วนะคะ ให้หน้าเพจแล้วนะคะอย่าบอกว่าไม่ได้จ้ะ นี่จ้ะ ไม่หนุนไม่เป็นไรนะต่อไปไม่ให้แล้วนะนี่ค่ะ2วันที่แล้วค่ะ2วันที่แล้วค่ะ9060ค่ะ9060 91 92 93ค่ะและนี่ค่ะโพสในคลิปอีกค่ะ ทำคลิปอีกค่ะทำคลิปอีกค่ะทำคลิปอีกค่ะ
ชอบ9จ้า
เข้าค่ะ
ส่วน9แล้ว
นี่ค่ะให้คลิปอีกค่ะให้คลิปอีกค่ะ9060ค่ะ
จ๋า
นะคะ นะคะนะคะและให้2วันที่แล้วค่ะ2วันที่แล้วค่ะ2วันที่แล้วค่ะดูโพสจ้ะดูโพสจ้ะ นะคะบอกแล้วชอบ9นะคะ บอกชอบ9นะจ๊ะขอชอบ9นะจ๊ะ ชอบ9นะจ๊ะมาอุดหนุนกาแฟฉันเลยซื้อ1แถมฟรีอีก1 289 บาทจิ้มลิงก์ด่วนเลยค่ะ ใครอยากเข้าบ้านเขียวนะคะบ้านเขียวบ้านเขียว